วันนี้เราอยู่ maple Kanchanaburi นะครับผมค่าเข้าตรงนี้150 บาทนะครับผมก็ จะมี บุฟเฟ่ลำไยนะผมแล้วก็มีส่วนลดเครื่องดื่ม20 บาทนะแล้วก็ส่วนลดค่าผักนะแล้วก็ส่วนลดค่าซื้อ ลำไยกลับบ้านนะครับผมแล้วก็นี้จะเป็นแถบข้อมือในการเข้า ของ Maple Gardens นะครับผมที่ Kanchanaburi นะ อันนี้เป็นการเช่ารถนะครับเช่ารถลากนะ1คัน100 บาทจะมีมัดจำ200 บาทนะครับผม อันนี้จะเป็น คาเฟ่ของสวนเมเปิ้ลนะครับ ด้านข้างนะก็จะมีที่นั่งเป็นแบบว่าหมอนนะฮะอันนี้ถ้าเดินตรงไปมาหน่อยหนึ่งนะครับจะมีจุดบริการบุฟเฟ่ลำไยนะ อันนี้ถ้าคุณ ซื้อ ค่าเข้ามาแล้วนะก็มาแวะตรงนี้ก่อนได้เลยนะ จะ กินบุฟเฟ่ลำไยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เข้าไปด้านในเลย ก็จะมีที่นั่งนะมีทั้งเสื่อมีทั้งเก้าอี้นะครับให้นั่งกันนะครับผมอยู่ในสวนแบบนี้เลยผมแนะนำให้มาช่วงเย็นๆหรือไม่ก็ช่วงเช้าๆไปเลยนะครับผมถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะร้อนหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ สวนลำไยที่ maple Kanchanaburi ครับ แล้วก็มาเอาลำไยตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นตะกร้าตะกร้าให้นะครับเอาไปกินที่โต๊ะได้เลยนะแล้วแต่ที่เราจะเลือก นี่เลยครับผม ตัวนี้คือลำไยนะครับที่ เราได้มาจากการ ซื้อบุฟเฟ่ลำไยนะครับ ถ้าเดินออกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น พวกน้ำเต้านะครับผมโหใหญ่มากครับ เป็น signature ของที่นี่เลยนะครับ ถ้ามองทางขวามือก็จะเป็น แปลงผัก ที่สามารถ ซื้อหรือเก็บเอามาชั่งกิโลแล้วก็ใช้หางบัตรส่วนลด เอาไปซื้อกลับบ้านได้นะครับแล้วก็จะมีที่นั่งพักให้ด้วยนะเหมือนกับที่สวนลำไยนี่ครับก็จะเป็นจุดในการซื้อ ตัวนี้จะเป็นจุดในการซื้อผักต่างๆนะครับผม มีหลายอย่างเลยนะ ถ้าเห็นจากรูปนะผักทองมันเทศครับผมมีกล้วยสับปะรดนะ มีหัวไชเท้ามีผักกาด กีกะหล่ำปีด้วยนะครับมีหลายอย่างเลยลองชมดูได้นะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงผักนะครับอันนี้คือที่นั่ง พักนะเผื่อแบบว่ามาช่วง วันหยุดสุดสัปดาห์หรือ พวกวันหยุดปีใหม่นะครับเขาทำที่นั่งแบบเผื่อเอาไว้คนเยอะๆเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่ามีที่ บุฟเฟ่ลำไยอย่างเดียว นะ อันนี้นะครับก็เป็นส่วน เดินเข้ามาลึกด้านในแล้วจะเป็นส่วน ที่มีขายพวกข้าวต่างๆแต่ เราจะต้องทำการแลกคูปอง จากเงินสดนะครับเป็นเหรียญก่อนนะครับอย่างที่เห็นนะครับ เหรียญแล้วก็มีส่วนลดน้ำ20 บาท นะครับ อันนี้ครับบรรยากาศของ maple Kanchanaburi นะครับผม ดอกไม้บานหมดแล้วนะอันนี้ผมอัปเดตวันที่ 28 ธันวา นะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยสดงดงามครับสามารถ เอากล้องมือถือกล้องถ่ายรูปมาถ่าย ตามอัธยาศัยได้เลย signature ที่นี่นะก็จะเป็นพวก การจักสานนะครับแล้วก็ ทำเป็นรูปต่างๆนะครับ นี่แล้วอันนี้เขาทำเป็นรูป กระต่ายนะ ลองชมบรรยากาศรอบๆก่อนได้นะครับผมที่สวนเมเปิ้ลตรงนี้นะ สวนเมเปิ้ลตรงนี้นะมันไม่ไกลจากกรุงเทพมากยิ่ง มีทางด่วน M81 นะครับผมจาก บางใหญ่มา Kanchanaburi นะแป๊บเดียวก็ถึงนะครับใช้เวลาแค่ชั่วโมงหน่อยๆเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากรู้พวกชื่อของ ดอกไม้ต่างๆหรือต้นไม้ต่างๆนะครับเขาจะมีป้ายติดเอาไว้ลองไปชมกันได้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นคนมาเลเซียนะ มาถ่ายรูปที่สวนเมเปิ้ล Kanchanaburi นะครับ signature ตรงนี้ก็ทำเป็นซุ้ม รูปหัวใจนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ซุ้มตรงนี้ทำทางยาวไปเลยนะบรรยากาศ ก็จะมี ดอกไม้หลากหลายพัน แล้วก็จะมี ที่ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ สวนเมเปิ้ลที่นี่นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากททท.ท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับ ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของ Kanchanaburi นะครับ ตรงนี้นะครับทำเป็นทรงหัวเห็ดนะครับผมอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ มันคือเห็ดนะครับให้ท่องไว้ว่ามันคือเห็ด ถ้าจะเห็นไกลๆนะตรงนั้นนะครับสามารถขึ้นไปได้นะครับผมแล้วก็ถ่ายจุดมุมสูงของสวนเมเปิลได้ นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่เลยครับผมขึ้นมาด้านบนนี้แล้วครับแล้วก็ ถ่ายจุด แลนด์มาร์คด้านบนกดลงมาให้ดูชัดๆนะครับว่าบรรยากาศสวนเมเปิลเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผม